ไม่เหลือนะวันนี้ กินยาผิดซอง อารมณ์ไม่ดีสมาธิไม่ดีหรือเปล่าอ่ะสู้ๆครับอีกห้าลูกชุดที่สองพร้อมโอ้มาแล้ว มั่นใจแล้วครับแบบนี้มันแล้วครึ่งทางแล้วครับลูกต่อไปนะครับหมุนแบบนี้ก็ไม่ใช่งานยากจนเกินไป สำหรับนิ้งนองนะครับอ่าเหลืออีกสามลูกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ สามลูกสุดท้ายโอ้โดนไม่แตก อ่ะสู้ๆยังอีก เอาให้ได้ครับ ยังอีก อ่าที่หมุนหมุนก็เริ่มช้าลงแล้วนะ เริ่มช้าลงนะอีกสามลูกเท่านั้นครับนิ้งนอง เด้อ โอ้ เหลือเหลือเหลือแบบนี้สองครั้งก็ยังเหลืออีกเหรอยังครับอึดสู้กันต่อครับอีกสองลูกสุดท้าย โอ้ ใจเย็นๆครับ โอ้ นิ่งๆครับ ยังอีก อ่ะ โอ้เอาลูกสุดท้ายคุณผู้ชมครับลูกนี้ครับสำคัญครับลูกสำคัญครับสุดท้าย สุดท้ายครับนิ่งนอง ดอกสุดท้ายด้วยครับ โอ้